สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนซีซั่นสอง อี พี ที่เก้ากันแล้วนะคะ ก็ใกล้จบแล้วเห็นเขาว่าวันวันไหนนะ วันจันทร์ จบ ซึ่งวันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันอังคาร มันจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เออบางคนบอกว่าลงไปเลยสี่ตอนรวดไม่ไหวจ้ะ <laughs> คือมันมีเรื่องอื่นอีก เอออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะพยายามแบบว่าถ่าย อี พี นึง แล้วก็ลงก่อน แล้วค่อยถ่าย อี พี ต่อไป เพราะว่าเผื่อบางครั้งแบบบางคน เอ่อ ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในใต้คลิปนั้นอะพอ อี พี ต่อไปเราจะได้แบบว่า เอ้ย เออ ชี้แจงอะไรได้ทันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายสามคลิปรวดเนี้ย แล้วลงลงคลิปหนึ่งไปก่อน แล้วบางคนบอกว่า เอ้ย อันนี้ไม่เหมือนกัน แต่เราแบบว่า อุ๊ย อัดไปแล้วจ้า เรียบร้อยยันตอนจบอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทันแล้วไงทุกคน เออ เราอัปเดตไม่ทัน เราดูจบไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามแบบว่า อี พี นึงลงก่อน เออ ดูคอมเมนต์ก่อน แล้วก็ค่อยถ่าย อี พี ต่อไป อืม แต่ว่าถ่ายแต่ละรอบเราก็จะถ่ายหลายเรื่องไง อืม ก็จะถ่ายกับเรื่องละ อี พี อี พี ประมาณนี้นะคะ ก็ อี พี ที่แล้วเนี่ย โอ้โห ได้รู้อดีตของคุชิดะแล้วนะคะ เอ่อ ทำตัวเองทั้งนั้น <laughs> ก็มีแต่คนบอกว่า เอ้ย เป็นที่ตัวนางเองทั้งนั้นนะ อืม ก็จริงๆแหละ เป็นคนหาแสง หิวแสง สังเคราะห์แสง <laughs> จริงๆ เอ่อ เรื่องอดีตคุชิดะนี่เราก็พูดไปหมดแล้วแหละใน อี พี ที่แล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรพูดมากแล้ว อยากจะรู้แล้วว่า อี พี นี้จะอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับคู่สอบนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่ารับมือกับคุชิดะอีก ในจะริวเอ็นอีก เออ ที่บางคนก็บอกเรามาแล้วเนาะว่าที่คนที่ส่งข้อความมาหาพระเอกนั่นก็คือริวเอ็นนั่นแหละ เอ้ย ถ้าส่งมาขนาดนี้เขาต้องรู้แล้วป่ะ ยังไง หรือแค่ส่งแบบลองใจลองเชิงอะไรอย่างงี้หรอ ก็ค่อยว่ากันมาดูเนี่ย เออ ว่าอะไรยังไง เออ แล้วก็ถ้าเราจำไม่ผิดรู้สึกว่าการจับคู่สอบเนี่ยมันจะเป็นการที่ เออ เป็นข้อสอบจากห้องอื่นด้วยป่ะ เออ ห้องอื่นทำข้อสอบให้เรา แล้วเราก็ต้องทำข้อสอบให้ห้องอื่น เออ มันอะไรติดๆกันประมาณเนี้ย อุ้ยดีนะยังจำได้ เออ คือคนออกข้อสอบไม่ใช่ตัวอาจารย์นะคะ แต่เป็นห้องอื่นนั่นเอง เออ เนี่ย ก็จะดูกันเลยว่าแบบจะโจมตีห้องไหนอะไรยังไง ข้อสอบแบบออกมาจะทำได้ไหม เออ ดันมันมาจากห้องอื่นด้วยนี่ดิ ถ้าห้องอื่นแบบออกยากกว่าที่เรียนปกตินี่หมายความว่านักเรียนฉลาดกว่าอาจารย์วะ <laughs> ปกติอาจารย์ผลออกข้อสอบไง เออ โอเคค่ะ ก็จะไม่พูดมากเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่า อี พี นี้มันจะเป็นอะไรยังไงกันต่อไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลย ความผิดพลาดที่แท้จริงคือการไม่ทบทวนบทเรียนในอดีตโอ้ยวินี่หุยเลยว่ะ อันนี้แบบ มีบทเรียนแล้วแต่ยังไม่คิดจะเรียนรู้อ่ะ มันคือความผิดพลาด มันจะเกี่ยวข้องอะไรในซีซั่นเอใน อี พี นี้หรือเปล่า
お前、堀北と綾小路と大学をかけた勝負をするそうじゃねえか。
だって絶対に勝てるんだもの。
อืม
あなたたちが対 D クラス用に作った問題、横流ししてもらえるんでしょ？
อ่ามีโพย มีโพย
ああ、だが、ただじゃ渡せねえことくらい分かってるよな。
もちろん。見返りに、このペーパーシャッフル、私が C クラスを勝たせてあげる。
自信があるようだな。
抜かりはないよ。
เวลาคุยกับริวเอ็นเขาดูแบบว่าดูร้ายๆดูเป็นตัวของตัวเองนะ
そっちこそ、謎の黒幕とやらにいつまで好き勝手させるつもり？
お前が心配することじゃねえよ。うってつけのやつがいる。
うわー、
จะผ่านกันยังไงนะ
今日の問題も容赦ないね、ユキム。
そのあだ名はやめろ。恥ずかしい。
えー、いいじゃん、それくらい。
無駄口叩いてないで。やるぞ、長谷部。
やる気じゃん、宮っち。
เมียจิ
熱血系？
せっかく部活が休みなのに、何時間も勉強会に取られたくない。終われば帰れるだろ。
モチベーションが高いようで何よりだ。
じゃあその前に、おかわり取ってくるね。
อุ้ย
とと。
อ้าอ้าอ๋อแก้วเปล่านี่ว่ะลืมไปนางบอกเดี๋ยวไปเติมน้ำอุ้ยเหยียบเลย
ああ、ごめん。ちょっと、私のカップ。
ใครวะริวเอ็นเหรอ ว่าแล้วนักเลงที่ไหน
ずいぶん楽しそう。
<laughs> มันจะมีใครตอนเนี้ยนักเลงอะ
龍炎。
贈り物は届いたか？
何の話だ。
あのメールか。
どうだ、何か引っかかることはないか？
คนนี้ใคร
日和。
どうでしょう。お二人とも印象の薄い顔ですぐ忘れそうです。人の顔は覚えにくくていけません。
ปีหนึ่งห้องสี่ เขาเพิ่งจะโผล่มาแล้วเนี่ย
そう言うな。今後長い付き合いになるかもしれない相手だからな。
一体何なんだよ、龍炎。
今日はただの挨拶だ。近いうちにまたな。
เขาชอบปรากฏตัวบ่อยๆนะ เอาจริงๆ รู้สึกเขาวอลแวร์กับห้องดีเก่งมาก
これ、先ほどのお詫びです。え？
ว้าว
期末テストが終わったら、
เดี๋ยวนะตัว
またお話ししましょう。
เขาสูงแค่นั้นเองเหรอก็สูงเท่าไหร่ผู้หญิงอะนะ
さっきはびっくりしちゃ。
たよね。
C クラスのせいで時間を無駄にしたな。
ほん、うん。
โอ้โหอยากกินนอทุกคน
妨害にも負けず頑張った後のアイスは美味しいね。
保存料と着色料のオンパレードだな。
อืม อันนี้สายสุขภาพ
そこまでいちいち気にしてたら
เอ
食べられないんじゃないか。
อสายสุขภาพ นี่
食べるものにはこだわりたいんだ。そもそもコンビニは単価が高い。
อืม
細かいやつだな。
<laughs> 悪くないよね、こういう関係も。
อืม
どういうことだ？
ほら、私も宮っちも一人でやってきた系じゃない。でも
อืม
勉強会は思いのほか居心地いいっていうか。
สองคนนี้เหมือนอยู่กลุ่มแบบชิลๆอ่ะเออ
だからこのよにんで新しいグループを作りたいって思ったんだ。
เอีย
そうだな。悪くない。
อยู่ดีอยู่แก๊งนี้เฉยเลยพระเอกเหรอ
二人はどうなわけ？
俺はお前たちの勉強を見るためだけに一緒にいる。けど、効率化のためにグループを認めてもいい。
何それ、わかりにく。でもありがとう。
แสดงว่าเขาก็โอเคกับที่อยู่กับกลุ่มนี้ไง
そうだな。ここにいるメンツは一緒にいて楽だな。
เนี่ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจนี่คำนี้เลย
じゃあ決まりだね。
ん
แต่พระเอกเราไม่รู้
うん。
ただし、
เฮ้ย
あだ名呼びには付き合わない。
เห็นพระเอกกินไอติมมันก็น่ารักดีนะ
下の名前ね。
พระเอกบอกกูก็คนไหม
私は
アキトだ。
俺は清高。雪村は照彦だったか。
やめろ。俺を照彦とは呼ぶな。
自分の名前が嫌いなのか？
その名前は母親がつけた。小さい頃に家族を置いて出て行った。
เขามีปมครอบครัวนี่เอง
卑劣な人間だ。すまない。余計なことを言ったな。
ううん、私こそごめん。
謝ることはない。代わりに、そうだな。
เนี่ยมันจะสนิทกันไม่รู้ตัวนะ
今後は俺をケイセイと呼んでほしい。
ケース。
父が名付けようとしてくれた名前だ。
อืม
形成ね。うん、いいんじゃない？
それじゃあ改めて、よろしくな、形成。
ああ、清高、秋人、それに遥。
じゃあこのよにんのグループってことで。
เป็นแก๊งเฉยเลย ซากุระ ฮะอุ้ยแว่น แว่นจะหลุดแล้ว
わ、私、
ว่าแล้ว
綾小路君のグルー
อย่าเพิ่งขอเข้าด้วยคนล่ะ
堀北たちのグループに参加した方が効率的じゃないか？
プ。ち、違うの。私も純粋に綾小路君たちのグループに入りたくて。
คือไม่ได้เข้าเพื่อผลประโยชน์หรอกเข้าแค่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
そんな簡単で。
うん。
จริงๆแล้วอยากอยู่กับพระเอกเลย
さくらならいいか。騒がしくないからな。
อืม
悪いけどさ、
อุ้ยเอาละ
さくらさん、このままじゃ私
แต่ผู้หญิงเขามีปัญหาวะ
納得できないんだよね。あ、私なんかダメかな。
เขาขู่เล่น
このグループに参加する以上、
อ่า
下の名前かあだ名で呼び合うこと。
形成に、秋人に、
คิโตะ
はるかだ。
ฮารุกะ
け、形成君に、
อาคิโตะ
秋人君に、
ฮารุกะ
はるかさん。それに、
ซากุระ
き、
โยโอตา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 
きよ、きよ、きよ、きよたかくん。うん。
ล้อน้อง
ほら、
คิโยปง
キヨポンも。
誰がキヨポン
คิโยปงอะชอบ
えーっと、
ไอเดีย
アイリ。
はい。じゃあ改めて、このごにんが綾小路グループってことでよろしく。
แล้วชื่อกบเป็นเออ
待て、なんで俺中心なんだ。
ชื่อกบเป็นชื่อพระเอก
つなぎ合わせたのは綾小路だろ。
ใช่
雪村グループと名乗られても迷惑だしな。
そうそう、いいじゃん、
花火の
คิโยปง
キヨポン。
はない。
มันจะไม่เรียกพระเอกคิโยทากะละคิโยปง
映画？
そうだ。明日映画に行く。
ふーん、なんでまた急に。
อุ๊ยมีอะไรอะไรก็เขาก็มาเล่าให้ฟังเนาะ
まあいいけど。で、何見たいの？私はそうだな。
ちょっと待て。
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนลืม
なんでお前が行くような話になるんだ。
ลืมโฟกัสอะ
え？
俺たちのグループが勉強会の後映画に行くって話。
อ๋อเขาจะแม่เขามาเล่าเพราะว่าเขาจะไปดูกับเพื่อนเขาถูกไหม
あ、そう。ずいぶん仲いいみたいじゃん。
本題は、その後に堀北たちとやる試験対策の打ち合わせの方だ。そこでお前に頼みたいことがある。
私に？
頼み事は以上だ。
อ่าไม่ให้รู้อีกแล้วจ้ะ
またすごい面倒な役回りじゃない。何が言いたい
ไม่เคยบอกอะไรเราเลยอะพระเอกอะ
終わった後で説明する。
ああ、そう。じゃあ明日ね。
จะน้อยใจไหมเนี่ยมาถึงก็สั่งอย่างเดียวเลยนึกว่าจะชวนเราไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเคเคไอ้เขา happy birthday กันโอ้ยใจผม
ねえねえ、
คนเดียวที่ได้ happy birthday พระเอกคือเคจังปะวะ
軽井沢さん、今日は遊びに来たわけじゃないのよ。
ええ
試験勉強の現状報告と
ตอนนี้นะอ้าวบอกพระเอกก็อยู่นี่หว่า
作戦会議のために。
ー、わかってるって。でもカラオケ来て歌わないのってバカっぽくない？まあまあ、終わってから歌おうよ。それもそっか。
じゃあ勉強会の成果だけど、正直言って上々だと思ってるわ。
口から単語帳が飛び出るぐらいやったかいがあったぜ。
เสียงดัง
付け焼き場だってことは忘れないで。
อุ้ยชอบคู่เนี้ยเราเชียร์คู่นี้นะ
基本学力はようやく中学いちねん生ってところよ。
ชอบอ่ะ
これだけやって中いちレベルかよ。
長谷部さんと三宅くんの。
方は？
そっちは問題なし。
よかった。誰かが欠けるなんて絶対嫌だもん。
เซ็งเซ็ง
みんなで乗り越えようね。ペーパーシャッフル。なんかさ、本当に大丈夫なの？軽井沢さん？毎年誰かが退学してるんでしょ。
อืม
私や須藤君が赤点取らない保証ないよね。
いや、俺もかよ。
保証は確かにできないけど。なんか綺麗事ばっかりだよね、櫛田さん。
เอ้ยอี
いいよね、頭のいい人はさ。
ちょっと軽井沢さん。
前から言いたかったんだけど、
แผนพระเอกแน่เลยอะให้มาพูด
櫛田さんっていい子ちゃんぶってない？
เออ
そ、そうかな。
冷静になってもらえないかしら。今はテストに向けての話し合いを。
堀北さんは黙っててよ。ねえ、心の中じゃ私をバカにしてんじゃないの？
บทวินวีนเนี่ยเอามาให้เคจังตลอดเลยนะ
いいよ。
พระเอกเนี่ยนะ
だから気休めなんか言わないでよ。気休めなんかじゃ。
วีนตั้งแต่ตอนโฮริคิตะละ
私が赤点だったら責任取れるわけ？責任って。
อุ๊ย
おい。
今のはいけないよ。
ใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
やって
わ、私は平気だよ。軽井沢さんを責めないであげて。
อืม
そういうわけに
พระเอกคงแบบสุดยอดเคจังสุดยอด
このまま喧嘩別れになったら、後で君自身も嫌な思いをするよ。まずは櫛田さんに謝ろう。
ごめん。ううん、全然だよ。
ในใจนี่กรี๊ดแล้วไหมเนี่ยคุชิดะ
気になって発言すべきだったかなって。ありがとう。
อยากรู้ว่าเป้าหมายของพระเอกมันคืออะไรเออ
あなたが言えたものではないと思うわ。
ทำให้แบบวุ่นวายเพื่ออะไรวะ
お詫びってわけでもないけど、制服クリーニングさせてくれる。
หรือว่าเสื้อตัวนั้นมันมีลายนิ้วมือพระเอกอยู่
いいよ、そんな。
ก็เลยลาดตรง
それじゃ私の気が済まないっていうか、それくらいはさせて。そうじゃなきゃ、私。
อกเข้าให้ มันคือแผนใช่ไหม
泣かないで、軽井沢さん。わかった。そこまで。
แล้วพระเอกก็ยืนดูแบบนิ่งมากแม่
これが D クラスの提出する問題文ということでいいんだな。しかし、お前が持ってくるとは少し意外だな、櫛田。
มันเป็นแผนสินะ
堀北さんに頼まれましたから。
わかった。受け取ろう。
あ、そうだ。お願いがあるんですが、その問題文をすり替えようとか企む人が来ないとも限りません。
何が言いたい？
อืม
だから今後、誰かが別の問題文を提出しようとしても、受け取るふりだけして、一切受理しないでほしいんです。
なるほどな。受け取るふりをするだけでいいんだな。
はい。くれぐれもよろしくお願いします。
เพื่ออะไรวะ
自分のクラスを裏切って問題文をすり替えるとは
โจทย์
怖い女だな。
私はどんな手を使っても堀北鈴音を退学させる。そっちも約束のものを渡してもらえる？
持っていけ。 C クラスの問題文のコピーだ。
試験の結果が楽しみだね。
ああ、楽しみ。
มันไม่ง่ายหรอก มันไม่งั้นหรอก
おはよう。
<laughs> อยากรู้ตอนสุดท้ายด้วย
いよいよテストだね。
昨日はよく眠れたか？
一応。でもちょっと緊張してきた。
気楽に行けなんて言えないが、お互いベストを尽くそう。
เอีย
おはよう、
เขินแค่นี้ก็เขิน
あ、軽井沢さん。ずいぶん珍しい組み合わせだよね。
เฮ้ยมันยังไงนะมันดูแบบเนาะ
約束してたとか？
มันดูแบบ
ううん、全然。
ฉันไม่ให้อยู่กันสองคนหรอก
そうなんだ。ねえ、一緒に飲み物買いに行かない？
มันดูออกเนาะเนาะ
それじゃあまた後でね。
เนาะทุกคนเนาะ
じゃあ行こう。
นี่เห็นไหม
意外と軽井沢さんのやきもちだったりしてね。
どういう意味だ？
เอีย
僕も彼氏役が長いからね。
เอียรับบทแฟน
彼女が最近君のことを気にかけてるのはうすうす気づいている。
いや、それは違うと思うぞ。
ใช่โว้ยชัดขนาดนี้แหละ
僕としてはそうなってくれた方が嬉しいけどね。
俺と軽井沢が？
偽りの関係じゃない方が健全だと思うし。
เฮ้ยเขาเชียร์ให้เป็นคู่จริงว่ะ
勝手なこと言い過ぎかな。
เอียเป็นไงหัวหน้าห้องเขายังดูออกนี่วันสอบแล้วปะรอให้รอดูความพีค
うちのクラス。
ええ、本当に。
アガサ・クリスティか。不吉だな。
誰もいなくならないわ。もちろん私もあなたも。
ดูหน่อยมันโดนสลับข้อสอบอ่ะ
はじめ。
เฮ้ย
雪村の読みは当たってたな。これならみんな解けない問題じゃない。それよりも重要なのは。
嘘。
คืออะไรอะทำไม่ได้เนี่ยดูโดนเข้าแล้วไงว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรอะอย่าจบนี้นะ แสดงว่านางอ่ะไม่ได้ติวมาเลยนางคิดว่าเดี๋ยวดูดูโพยเอาก็ทำได้
上出来よ。
私は今日の問題なら平均きゅうじゅってんは取れたはずだから
อย่างนี้ ถ้าคุชิดะทำไม่ได้เลยจะไม่โดนไล่ออกหรอวะตามกฎของโรงเรียนอะไม่ใช่ตามสัญญาเอาแล้วไงมึง
問題ない。
เอาแล้วไง หลุดแน่หลุดแน่จะหลุดแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไง ฉันกลัว
なんだありゃ。
กลัวว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดอันเนี้ยเบื่อเบื่อ
どういうつもりなの？あんたの渡してきた問題文と全然違ったんだけど。あれじゃ私は堀北に負ける。あんたは私を裏切った。
まだ気づいていないのか。お前は鈴音を出し抜いたつもりで、逆にはめられたんだよ。
はあ？
มาแล้วมาแล้ว
単純な話だ。櫛田は堀北よりも先に問題文を提出したつもりでいただろうが、堀北は先手を打っていたんだ。
どういうこと？
ペーパーシャッフルの内容が発表されたあの日すぐのことだ。堀北は茶柱先生に
อืม
ふたつのことを約束させた。一つ、自分がクラス代表として提出する問題文のみを受理すること。二つ、もし他の誰かが問題文を提出した場合、
อืมทำเหมือนกันแต่แค่ทำก่อน
受け取ったふりだけして、
รับมาส่งส่งเห็นปะ
その指示は一切聞かないこと。
ทำเป็นรับมา ก็ทำตามที่คุณชิดาพูดแหละ
つまり堀北さんは石井さんの作戦を読んでたってこと？
แต่ว่าคุณชิดาบอกก่อนอืม
ああ。
じゃあ結局あの作戦はいらなかったんだ。あんな切れたふりまでしてカンニングペーパー仕込んだのに。カンニングは即退学。保険をかけてたってわけでしょ。
อืม
けど堀北は一人で何とかしてみせた。俺の力を借りることなくな。
อ๋อ
あのクソ女！
こっちが見返りを受けてないんじゃ、正しい問題文をお前に見せる道理もね
อ๋อ
あと一歩だったのに。
え。いや、どのみちお前は詰んでいた。
หึ
ちょっと何すんの！
โพยโพย
勘違いすんな。これだよ。
เอ้ามันเห็นเขาเห็นได้ยังไงวะซ่อนอยู่นะ
やっぱりな。カンニングの紙だ。
何それ。なんで私の服にそんなのが。
D クラスの誰かがお前をはめ殺す用意をしてたってことだ。
ちょっと、ここに書かれている回答って。待ってよ、おかしいじゃない。これあんたがくれた問題じゃない。私とあんたしか持っていないはずのこれを、なんで黒幕は知ってたわけ？
มันไม่มีเรื่องที่เธอรู้กันแค่สองคนหรอก
やっと気づいたか。
あんたが提供したのね。私を裏切って。
笑わせんなよ、桔梗。俺たちは利用し。
合うだけの関係だ。お前も分かってたはずだろう。
ไปสติแตกไหมเนี่ยกลัวนางแบบบ้าเป็นบ้าอย่างเงี้ยกลัวเว้ยเอายังไงอะคุยกันแล้ว
賭けはあなたの勝ちだよ。満足した？
なら信じてもいいのかしら。これから先、私の邪魔はしないでくれると。
約束は果たすよ。どれだけ納得のいかないことでもね。書面で残そうか？
必要ないわ。互いに信じることから始めましょう。
あなたが大っ嫌い。
そうでしょうね。けれど、好かれるための努力はしていけると思っているわ。
ますます嫌いになっちゃいそう。
忘れないでね。賭けの対象はあなたの邪魔をしないことだけ。それって
ว่าแล้วมันไม่ง่ายหรอก
次のターゲットは。
พระเอกเราใช่ขัดขวางพระเอกแทน
想定通り、龍炎はこの取引に乗った。シー クラスが確定させたペーパーシャッフルの問題文と回答を提供せよ。あるいは、櫛田桔梗に提供する問題文を大幅に変更せよ。見返りは、堀北が櫛田の策を見抜き、先手を打っているという情報。
อืม
龍炎にとっては寝耳に水だったはずだ。そしてあの男は後者、櫛田に流す問題文の変更を選んだ。
เขาคุยกันเหรอ
しかし、俺のことをよく分かってやがる。この一手で鈴音を守ると同時に、帰郷封じにも成功したわけだ。
อืม
だがそろそろ追い詰めさせてもらうぜ。もし正体を見せなきゃ、その時は、こいつをぶっ壊してやるだけだ。
ใครอะเคจังเหรอ
俺を利用したツケ、払ってもらうぜ。
นี่เคจังจริงด้วย
黙ってやればいいものを。悔いの残らないように全力で来い。
ช
お前の好きな土俵に合わせて
ี โอ้ยคำพูดพระเอกแบบโอ้โหไม่หยุดได้ด้วยคำพูดพระเอกแบบโคตรแบบโคตรบ่งบอกว่าตัวเองเก่งอะ
遊んでやるよ。
<laughs> เข้าใจปะอารมณ์แบบอยากเล่นด้วยก็มาดีเออเดี๋ยวจะเล่นด้วยให้หน่อยละกันโอ้โหมันแบบ <laughs> หล่อเท่อีกค่ะโอ้โหแล้วโอเคจังมาขู่เลยนะคืออันนี้เราเข้าใจถูกไหมว่าที่เขาคุยกันอะเหมือนเขาคุยผ่านอีเมลเฉยๆชื่อก็เป็นแค่ผู้บงการอะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้ตัวถูกปะเขาแค่คุยกันในนามแบบในนามนั้นอะเออไม่ได้แบบรู้ชื่อจริงๆของพระเอกเราอะไรเงี้ยแสดงว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครหมายถึงริวเอ็นก็ยังไม่รู้ว่าว่าเป็นพระเอกถูกปะเหมือนเขาแค่คุยผ่านกันอะเอ้ย ตอนนี้ซึ่งตอนนี้ริวเอ็นก็กำลังแบบว่า ตามหาคนคนนั้นอยู่นะคะโดยการคุยกันไปมาเนี่ยนะ <laughs> ตอนแรกอะนึกว่าแบบนึกว่าพระเอกแทบไม่ไม่มีส่วนมาเกี่ยวข้องนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่อะจริงๆแล้วก็แผนพระเอกค่อนข้างเยอะ ง่ายๆโฮลิคิดเอ้ยปุ้ยเออถูกละเออ <laughs> อะไรวะ ง่ายๆคือซูซูเนะอะก็ก็เป็นความคิดของซูซูเนะเองด้วยช่วงแรกๆที่ว่าไปคุยกับอาจารย์มาก่อนเออดูแผนก่อน แต่นั้นนอกนอกจากนั้นก็เป็นของพระเอกเราหมดเลยเนาะแต่เรางงไอ้ตรงไอ้เรื่องโพยที่ยัดเข้าไปในเสื้อของคุชิดะทุกคนโคตรงงเลย คือเพื่อที่เอาโพยยัดเข้าไปแล้วยัดไปเพื่ออะไรวะ นะอันนี้งงมาก <laughs> แล้วก็ไม่เดาด้วยขอไม่เดาเพราะมันงงจริงๆ เพราะว่าเอาเอาเวลาไปแบบจดจ่อกับตอนที่พระเอกคุยอีเมลกับริวเอ็นมากเลยว่ามันคืออะไรยังไง ก็เหมือนเขาคุยกันว่าให้เลือกจะเอาอย่างไหน แล้วก็รู้ใจด้วย ริวเอ็นยังบอกเลยไอ้ไอ้หมอนี่นั่นรู้ใจฉันอีกนะว่าฉันจะเลือกอะไรต้องเรียกว่าพระเอกเราแบบเดาทางได้แล้วก็แบบ มองมองคนขาดด้วยปะรู้สึกว่าจะมองคนขาดอะรู้ว่าคนเนี่ยชอบคนเนี้ยนิสัยอย่างนี้ต้องเลือกอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบค่อนข้างที่จะแบบมองคนขาดมากเขาจะฟัดกันแล้วว่ะทุกคนเอ้ยมันมีอีกมันมีสิบสาม อี พี เลยเหรอเนี่ย ดูสิเฮ้ยเออมันมีสิบสาม อี พี ว่ะทุกคนเรานึกว่ามีซีซั่นละสิบสองซะอีกโอ้ยดีรอบนี้มีตั้งสิบสามเยี่ยมส่วนคุชิดะเนี่ยท่าทางจะมาเล็งที่พระเอกซึ่งไม่ห่วงอ๋อไม่ห่วงเล็งที่พระเอกแล้วไง ทำอะไรพระเอกเราไม่ได้หรอกแล้วก็เราหวาดเสียวมากเลยตอนที่มันไม่เป็นไปตามที่คุชิดะคิดอะ เราไม่รู้ว่านางจะแบบระเบิดลงตอนไหนเข้าใจว่าเข้าใจ feel คนเก็บกดป่ะทุกคนแบบนึกว่าจะแบบฟิลขาดตรงนั้นแล้วอ่ะเออนึกว่าจะทำอะไรแบบสิ้นคิดแบบไร้สติแล้วอะไรเงี้ยแต่นางก็ยังแบบ ยังเก็บอาการได้อยู่อ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่านางจะไปปล่อยที่ไหน <laughs> เคยว่ากลัวมาก แบบจะไปแปรงฟันอีกไหมหรือจะไปทึงผมตัวเองไหมแบบ โอ้ยฉันฉันเครียด <laughs> จบไปเรียบร้อยแล้วป่ะกับการสอบเขาประกาศผลคะแนนอย่างว่ายังเลยป่ะ เหมือนนางแค่รู้ตัวว่าแพ้แน่ๆเพราะว่าโพยข้อสอบที่ได้กับที่สอบจริงมันไม่ไม่ใช่อันเดียวกันเออเหมือนรู้ตัวแหละว่าแบบทำไม่ได้เลยเนี่ยนางนางชอบเป็นประเภทเนี่ยชอบแบบว่าเออชนะด้วยทางลัดอะเออซึ่งถ้านางเอาเวลาไปติวเหมือนคนอื่นที่เขาติวกันนะนางก็คงจะสอบได้แล้วปะขนาดแก๊งผู้ชายที่แบบ ที่แก๊งนั้นนะที่อยู่กับซูโดอ่ะเออมันก็ก็ยังดูแบบทำได้นะเออดูยังพอทำได้บ้างเพราะว่าเขาติวกันไงทุกคน นางก็มัวแต่เอาเวลาไปหาโพยหาอะไรเออทำพงทำแผนเยอะแยะมากมายสุดท้ายไม่ได้ติวเอาเข้าจริงไปสอบไม่ใช่เหมือนที่ตัวเองคิดก็ทำไม่ได้เงี้ยอืมก็เท่านั้น ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะเหมือนแบบถ้าคุณมัวแต่พึ่งโพยอย่างเงี้ยถึงเวลาจริงๆอ่ะมันไม่มีโพยอ่ะคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีมันจะพึ่งโพยทุกรอบมันก็ไม่ได้ปะค่ะวันนี้โน้ท่าทางนางก็ไม่จบแค่นี้หรอกคุชิดะเนี่ย จริงๆแค่ให้เลิกยุ่งเนี่ยมันมันเป็นข้อตกลงที่ไม่คุ้มกับเสียเลยอะเข้าใจปะอย่างน้อยน่าจะแบบให้ลาออกเนี่ยแน่จริงก็ลาออกไปสิเออเราก็จะไร้เสี้ยนหนามนะแต่ซูซูนี้เราใจดีอะทุกคนอืม ขนาดรู้ว่าเขาเกลียดก็ยังยังจะแบบว่าพยายามทำให้เขาชอบ คุชิดาบอกกูยิ่งหมั่นไส้เลย <laughs> ดูหน้านางอ่ะตอนแรกอย่างเงี้ยพอบอกว่าจะทำเรื่องฉันเกลียดเธอตรงเนี้ยเออเหมือนฉันเกลียดนิสัยตรงเนี้ยของเธออ่ะเออ ทำตัวแสนดีนักเหรออะไรอย่างเงี้ยเออขำนะเอาจริงๆถ้าให้นึกว่าอะไรที่มันจะชนะใจคุชิดะได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะ ลองนึกทุกคนว่าถ้าทำยังไงถึงจะชนะใจคุชิดะได้วะต้องมีสักเรื่องอะไรบางอย่าง ที่แบบว่าเราไปช่วยนางได้อะเออถึงตอนนั้นอาจจะยอมเปิดใจก็ได้นะไม่แน่ไม่แน่แพ้เออแพ้ความดีอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูในอนาคตนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะจะเปลี่ยนได้ไหมคือเอาจริงๆนางอะฉลาดไง คือถ้ามาอยู่ฝั่งเราได้ฝั่งห้องดีได้มันก็จะดีโหอย่างนี้เอ่อ อี พี ต่อไปเราต้องมาลุ้นผลสอบปะว่าใครแบบเออจะโดนไล่ออกป่ะอันนี้ก็ลุ้นนะเนี่ย เพราะว่าคุชิดะได้น้อยด้วยไงทุกคน ไม่รู้ว่าทำได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อะอืมอาจจะแบบ อาจจะตกก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อสอบที่นางแบบคาดคิดเนาะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้ไว้ไปลุ้นกัน อี พี ต่อไปแล้วกันว่าเออผลสอบมันจะเป็นยังไงใครตกใครอะไรมีอะไรสู้ฟัดอะไรกันอีกไหมเหลืออีกแค่สี่ตอนเท่านั้นเอ้ยแล้วมีแต่คนแบบสปอยเยอะมากแต่อย่าสปอยแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมากจ้าเอาแค่แบบเกริ่นเกริ่นเออมันมีมีคนพูดแล้วว่าแบบเอ้ยเตรียมใจ อี พี สิบเอ็ด ชีวิตฉันก็จะอยู่แต่อย่างเงี้ยดูด้วยความกังวลไปอีก กี่วันไม่รู้เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถ่ายถึง อี พี ที่สิบเอ็ดไง เออโอเคค่ะก็ไว้ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> ก็คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย